อีกวันแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเออนี่ก็ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแล้วครับก็ ตัวจ้าครับได้เสียชีวิตเราวันนี้ก็ทีมงานก็นี่ครับ ท่านผู้ชมก็ เนี่ยครับมาขุดหลุมกันแล้วนะครับนี่นี่ ขุดหลุมนี่ครับแตง ป่าแตง กำลังขุดอยู่ครับตอนนี้ผู้ชมกำลังขุดอยู่ อ่าแกเสียเมื่อเมื่อวานตี เจ็ดครึ่งนะครับเจ็ดครึ่งเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ก็ได้ทำการขุดหลุมฝังมยัต ในเวลาตีสองนะครับท่านผู้ชมหลังจากมายังศุกร์นะครับ นี่ตอนนี้ทีมงานก็กำลังขุดหลุมกันอยู่นะครับ อ่า ก็ยกกลวยก็ไปตัดเรียบร้อยมาแล้วนะครับยกกลวยก็ไปตัดแล้ว อ่าอยู่นู้นออนไลน์ลืมอยู่นู้นแล้วก็เดี๋ยวมึงลงด้วยนะ ครับตอนนี้ก็ทีมงานขุดหลุมครับขุดหลุม การไม่ได้ทีมงานนี่ป่าทีมงานนี่ทุ่นกับปนนี่นะเนาะ นี่ครับทีมงานนะครับ ทีมงานจัดเจนมาเลยนี่ครับนี่นี่ทีมงานจัดเจนเลยนะครับโอ้โหการไม่ได้เลย การไม่ได้เลยทีมงานนี้นะครับนี่นี่ครับ ต้องดูแลทีมงานนี้ดีนะเออการทีมงานนี้บอกแล้วเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว นี่เดี๋ยวนะครับจัดเลยนี่
ว่าน่ะ
บอกไม่ตกเลย จะบอก
เลยแต้มดิ แต้ม
นี่กางเต็นท์ลาว กางเต็นท์กันก้น กางเต็นท์กันก้นกันแดด เอาเจ้าเจ้าเจ้า เอาขึ้นมาดูก่อนเนอะ
เอาขึ้นก่อน
เอาเอาเอาขึ้นมาก่อน
พวกก่อนเลยพวกก่อน ไม่ต้องดึงมานักเร่งเดี๋ยวมันเจ้าไม่ได้
ที่มันก็นู่นกางเต็นท์กันเลยนะครับกางเต็นท์กางเต็นท์กุดลุ่มนู่นกับกุดก็ไม่นานกี่เสร็จเลย ไม่นานแก่เสร็จเลยนี่ตัวหนัง เชียร์เลยตอนนี้มากุดเสร็จเลยวันหนังเชียร์ นู่นนู่นครับ ที่มันนี่เข้มแข็งจริงๆยอมรับเลยชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลย โอ้พลาดไม่ได้นะครับที่มันนี่นะครับ ที่มัน อยู่ตรงไหนก็แต่กลัวก็ต้องแต่กลัวก็คืนก็โอ้เต็มเตะแล้วคืนตั้งหัวแล้วเฉียดกันลมมัวกัน นี่มาวันนี้เรา
ร้อยจุดเจ็ดลูก
อ๋อมาวันนี้เราโอ้โหเน่นเน่นเน่นโอ้โหนู่นนู่นโรดเลยเหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนมากินน้ำ
มึงมึง ยาปลายาได้มึงไม่
ช่วยได้เลย